มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี มีภารกิจด้านการบริการวิชาการ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย 20 ปี และวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยในการเป็นสถาบันที่ผลิตบัณฑิต ให้มีอัตลักษณ์ มีคุณภาพ และมีสมรรถนะตลอดจนเป็นสถาบันหลักที่บูรณาการองค์ความรู้ สู่การสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ ดังนั้นภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัย ในด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนา ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของมหาวิทยาลัย ในการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ที่จะส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และบ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรม จึงจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพของครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเป็นมืออาชีพ รวมทั้งสามารถสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 โดยมีการพัฒนาครูให้มีสมรรถนะด้านการจัดการเรียนการสอนอย่างมืออาชีพ ด้วยเหตุนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี จึงได้จัดโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้แก่โรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนา ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสระแก้วมาโดยต่อเนื่อง ทีมงาน AM ของมหาวิทยาลัยที่รับผิดชอบดูแลโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม มีทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันคือ 1. อาจารย์มงคลถิ่นคำบง หัวหน้า AM 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุภนิดาพัฒทร 3. อาจารย์กฤษกุลเจตนวิบูลย์ 4. อาจารย์ภัทราพรเหนือศรี และ 5 อาจารย์เทิดเกียรติแก้วพวง ซึ่งความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้จัดการพื้นที่นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการทำความเข้าใจกับวัตถุประสงค์ และรูปแบบของโครงการ ซึ่งจะทำให้การดำเนินงานของ AM ตรงตามเป้าประสงค์ของโครงการ โดยจะต้องอาศัยปัจจัยต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ทีมงาน AM ที่มีคุณภาพการทำงานเป็นทีม 2. ความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน โรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนา 3. การประสานงานลงพื้นที่และติดตามความคืบหน้า 4. การให้คำแนะนำและความช่วยเหลือจากทีมงาน AM และครูโรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนา ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะช่วยทำให้การขับเคลื่อนโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา ร่วมกับโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคมในครั้งนี้ ได้ดำเนินไปอย่างราบรื่น และบรรลุเป้าหมายตามแนวทางของโครงการ ในด้านความสำเร็จของการเป็นผู้จัดการพื้นที่ พบว่าทางโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม ให้ความร่วมมือกับคณะผู้ดำเนินโครงการเป็นอย่างดี เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระหว่างคณะครูโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม และคณาจารย์ผู้จัดการพื้นที่ ได้ร่วมกันออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาชุดนวัตกรรมต้นแบบ Teacher Toolkit หรือ TTK อีกทั้งพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามความต้องการของโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถดำเนินกิจกรรมลุล่วงไปด้วยดี นอกจากนี้ในการส่งชุดนวัตกรรม TTK ของโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคมเข้าร่วมประกวด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคณะครูโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม ให้ความสนใจและสร้างผลงานออกมาได้เป็นอย่างดี จากการสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม ทีมงาน AM ได้ประชุมวางแผนการพัฒนานักเรียน ร่วมกับคณะครูโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม ได้ข้อสรุปว่า โรงเรียนจะพัฒนานักเรียนตามรูปแบบอัตลักษณ์โรงเรียนสอนดี โดยเน้นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนด้านวิชาการ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ด้วยการจัดกิจกรรมเป็นฐาน โดยใช้บอร์ดเกมในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พัฒนาทักษะกระบวนการคิดแห่งศตวรรษที่ 21 ในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหารเลขจำนวนเต็ม และพัฒนาชุดนวัตกรรมบอร์ดเกมสาวน้อยในดินแดนมหัศจรรย์ ซึ่งมีจำนวน 3 ระดับ และแบ่งระดับความยากง่ายของเนื้อหาที่เรียน ซึ่งข้อดีของบอร์ดเกมนี้คือ 1. นักเรียนสามารถนำบอร์ดเกมไปใช้ได้ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบวก การลบจำนวนเต็ม เพิ่มเติมจากที่เรียนในห้องเรียน 2. ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ และสามารถส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้นกว่าปกติ 3. ส่งเสริมให้เกิดความสามารถในการแก้ปัญหา และการให้เหตุผล ซึ่งนักเรียนต้องเข้าใจว่าปกติแล้ววิชาคณิตศาสตร์ ไม่ได้แก้ปัญหาโดยลำพัง แต่มักเป็นการสร้างแนวคิดร่วมกันกับคนอื่น โดยการทำงานเป็นทีม 4. ส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ผลการสร้างชุดนวัตกรรม TTK ของโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคมพบว่า 1. ผู้เรียนจำนวน 32 คนที่เรียนด้วยบอร์ดเกมสาวน้อยในดินแดนมหัศจรรย์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้นกว่าก่อนเรียน 2. ความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนด้วยบอร์ดเกมสาวน้อยในดินแดนมหัศจรรย์อยู่ในระดับมากที่สุด โดยมี 3 ลำดับแรกคือ 1. เนื้อหาในบอร์ดเกมเร้าความสนใจทำให้อยากเรียน 2. เมื่อเล่นบอร์ดเกมแล้วทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาดีขึ้น 3. เนื้อหารายวิชาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในการดำเนินโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคมเป็นอย่างดี ให้การต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้น นอกจากนี้ยังมีทิศทางและความต้องการในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ร่วมกับมหาวิทยาลัยคือ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละสาระการเรียนรู้ดีขึ้น 2. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3. ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน 4. ครูมีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ และ 5. นักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา ซึ่งการติดต่อประสานงานกับทางโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม ในการดำเนินโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากท่านดร.สุนิสา สาลีพวง ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะผู้บริหาร และคณะครูเป็นอย่างดี โดยมีคุณครูไอริน กกรำ เป็นผู้ประสานงานในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ซึ่งทุกครั้งจะได้รับความร่วมมือจากคณะครูเป็นอย่างดี และมีการสอบถามข้อมูล รายละเอียดเพิ่มเติมตลอดเวลา แสดงให้เห็นถึงความสนใจในกิจกรรมของโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างมาก